สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพามาชมอ่าง เก็บน้ำนฤบดินทร์จินดานะคะหรือห้วยสมงชื่อเก่า อันนี้ก็เป็นของโครงการพระราชดำริของ รัชกาลที่เก้าเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็น อ่างสุดท้ายที่ท่าน วางแผนไว้ที่จะ สร้างนะคะแล้วท่านก็ยังไม่ทันได้เปิด ท่านก็สวรรคตก่อน นี่ค่ะสวยงามมากนะคะ จะเป็นทิวทัศน์เป็นภูเขาทั้งหมดเลย สลับซับซ้อนด้วยภูเขานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ วันนี้น้ำจะน้อยนิดนึงค่ะเพราะว่าแห้งแล้งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆลองชมดูนะคะว่าสวยงามแค่ไหน นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เห็นน้ำไหมคะน้ำใสมาก ใสจริงๆ ตรงนู้นจะเป็นท้ายเขื่อนค่ะที่มองเห็น ถ้ามองกลับไปตรงนู้นก็จะเป็น หน่วยงานนะคะที่เห็นหลังคาแดงๆเป็นหน่วยงาน นี่ค่ะกลับมาดู กลับมาชมภูเขาอีกค่ะ น้ำใสมากน้ำใสมาก สวยงามมากค่ะ มาชมได้นะคะ ที่นี่สระแก้วค่ะ แต่อันนี้จะเป็นของปาจีนนะคะ แต่มันเป็นเขตติดต่อกัน ขึ้นกับปาจีน ขอบคุณที่รับชมนะคะ